คลิปวันนี้ พามาร่ำลา กระบะคู่ใจใช้มาจะห้าปีแล้วนะครับ ก็ได้เวลาขายต่อส่งต่อให้กับเจ้าของใหม่ ซึ่งเขาก็เอาจะเอาไปใช้จริงๆนะครับ ก็หวังว่าเขาจะดูแลรักษาเจ้าน้อง Nissan Navara คันนี้ของผม ด้วยนะครับ ตอนซื้อนี่ชอบมาก Sportech อ่า Two Wheel Drive ขับสองนะครับ ก็รุ่น สองพันสิบเจ็ด ก็ ผ่อนจนหมดแล้วนะครับ แล้วก็เลยเลยตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วล่ะ เพราะตอนนั้นใช้ประโยชน์ได้มากกับการต่อเติมต่อเติมบ้านซ่อมบ้านนะครับทำสงทำสวนใช้เจ้านี่เนี่ยคุ้มค่ามาก ก็เดี๋ยวจะเป็นการล่ำลา ล้างอย่างสะอาดเอี่ยมอ่องพาไปดู ไปชมรอบสุดท้าย เก็บคลิปนี้ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ ไว้ดูเวลาคิดถึงเจ้ากระบะคู่ชีพของผมรุ่นตอนนี้เดี๋ยวไปดูกัน ล้างมาพร้อมส่งมอบอย่างใหม่เอี่ยมอ่องเลยนะครับ นี่คือเจ้าน้องนาวาร่าของผม Sportech และคู่ใจ ห้า ปีใช้ไปแค่ สี่หมื่นสองพัน เอง ใช้น้อยมากนะครับ ต้องถ่ายเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยนะครับ ว่ามันอยู่ จงรักภักดีกับผมไม่เคยงองแงเลย ใช้ดีมากขับไปต่างจังหวัด ไปเชียงใหม่ขึ้นดอย โดยเฉพาะไปขอนแก่น ไปเลยนะครับ ไปดูที่ นี่คือ Sportech Calibre รุ่น Two Wheel Drive ขับสอง สองจุดห้า ที จี ไอ Turbo นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แต่เหลือเฟือนะครับตัดใช้งานแล้วก็ขนของด้วย อันนี้คันนี้นี่มีพิเศษนะที่ผมรักมาก คือติดเจ้า Top Up ท้ายกระบะมานะครับ นี่อันนี้ภูมิใจนำเสนอมาก เจ้าของใหม่เขาก็ชอบมากนะครับ อันนี้คือติด Top Up มาให้ด้วย นี่ ดูว่า Top Up เปิดยังไง นี่นะครับ กดง่ายๆเลยฟึบ ฟึบนี่นะครับ สวยงาม นี่คือ Top Up ของ Navara Sportech นี่นะครับ สวยงาม แล้วก็ทำสีมาเป็นขาวมุก ตรงกับสีรถขาวมุกเป๊ะเลยนะครับ งดงามนี่คือ Top Up นะครับ ดูท้ายอีกทีหนึ่ง ยังงามอยู่เลย รถผมห้าปีแล้ว นี้ต้องส่งมอบไปให้กับเจ้าของใหม่ซะแล้ว คิดถึงเหมือนกัน แต่ก็ต้องว่าไปตามวาระของการใช้งานครับ ต้อง bye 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 กันอีกทีนึง ให้ดูข้างในเนี่ยทำความสะอาดไว้อย่างดี ทำความสะอาดไว้อย่างเอี่ยมอ่องเลย เหมือนรถใหม่ป้ายแดง นี่ขนาดห้าปี วิ่งมาแค่สี่หมื่นสองพันนะครับ นี่ รับรองเจ้าของใหม่จะไม่รักได้ยังไง ใหม่เอี่ยมอ่องเลย นี่นะครับ สะอาดเหมือนป้ายแดงจริงๆ ข้างหลังล่ะ <coughs> นี่ข้างหลังมีอุปกรณ์เตรียมไว้เขาพร้อมเลย ครับอุปกรณ์ชาร์จแบตอุปกรณ์ต่างๆว้า เป็นคนดูแลรักษารถมากนั่นคือข้อดีของผม ไว้เอี่ยมอ่องให้ดูข้างในทีนึงเห็นไหมครับ โอ้โหยิ่งกับป้ายแดงเลยนะ ฮ่า ต้องส่งมอบต่อไปให้กับเจ้าของใหม่แล้ว <coughs> รับรองเจ้าของใหม่โชคดีมากๆที่รถคันนี้นะครับ แฮปปี้แน่นอน ฮ่า เวลา คนรักรถนะครับแล้วก็ ใช้รถอย่างดูแลอย่างดีมาก คุ้มค่ากับมันแต่ก็ใช้น้อยผมก็รักมันแต่วันนี้ต้องเศร้าใจละเหมือนส่งลูกชาย ที่รักไปให้กับ ครอบครัวใหม่เขาบอกว่าเขาจะรักและดูแลเจ้า Nissan Navara Sportech Calibre ของผมคันนี้นะครับ ก็ ยังไง ก็ยังคิดถึงมันดูคลิปนี้ผมจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกกับเจ้า Nissan Navara คันนี้นะครับต้องบ๊ายบายกันแล้วเดี๋ยวรอเจ้าของใหม่มารับ อีกไม่นานนะครับ อ้าวเจ้าของใหม่รักดูแล แน่นอนนะครับขอให้ปลอดภัย นะครับ แม่
ใช้ที่จันทร์ไม่ได้ใช้ที่นี่
ใช่ครับใช้ที่จันทร์ยิ่งปลอดภัยอยู่แล้วอ้าว ทีนี้รอส่งเจ้านาวาร่าของผมกันจริงๆแล้วเจ้าของพาคุณแม่มานั่งเป็นสิริมงคลด้วย มีพวงมาลัยด้วยไปละบ๊ายบาย รอส่งจริงๆแล้ว บ๊ายบาย อืม บ๊ายบายไปอยู่กับเจ้าของที่รัก เจ้าใหม่นะโอเค รอส่งรอส่ง บ๊ายบายนาวาร่า Sportech ของผม ไปแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ไปละ <laughs> ทำดีครับ <laughs> บาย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  บายบาย